สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับผม วันนี้บ่าวศักดิ์ศรีกสิพามาเบิ่งปาล์มนะครับปาล์มบนคันนานะครับ ที่งามแห้งแปลงหนึ่งนะครับหัวใหญ่ครับปาล์มแปลงนี่ครับผมแล้วก็ปลูกกระบ่ได้ห่างแห้งปานใดเด้อครับพี่น้อง แต่ว่างามเทิงเขาเทิงปาล์มนะครับครับ ก่อนอื่นมาพอกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับสวัสดีครับเอื้อย
สวัสดีจ้า
ครับเป็นปาล์มพันธุ์หยังครับนี่เอื้อย
พันสุราเจ็ดจ้ะ
พันธุ์สุราเจ็ดนะครับเนาะปลูกปลูกอยู่บ้านใดครับนี่
อยู่บ้านแขมตำบลบ้านแขมจ้ะ
โอ้ตำบลบ้านแขมอำเภอพิบูลเฮานี่เนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
ปลูกมาจักปีครับจึงได้ต้นใหญ่ปานนี้ห้าปี
ได้ห้าปีแล้วจ้ะห้าปีจ้ะ
โอ้พะน้องยางส้มนะครับเอื้อย้
โอ ก็ดีดอกมาบ้านตำบลบ้านแขมภาคอีสานบ่เคยปลูกปาล์มได้ก็ยังได้เนาะ
บ่แม่นเอื้อยเป็นรายแรกๆบ่ครับที่ปลูกกับวิสาหกิจเพิ่น
บ้านเฮา เออ เออแม่นแม่นอยู่จ้ะ
เฮ็ดจังไดครับจังไดมาปลูกปาล์มน้ำเพิ่นนี่
โอ้ยคือว่ามันมีผสมประสานปลูกปาล์มปลูกยางแน่
โอ้
หาแต่ขายเขาก็เป็นไปบ่ได้ดอกบ้านเฮา
ยางก็ปลูกนำบ่ครับเอื้อย
จ้าปลูกสิบเอ็ดไร่ยางสิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่อู้ยหลายเติบเศรษฐีตัวนี่
โอ้เศรษฐี <laughs>
แล้วปาล์มปลูกจักต้นครับเอื้อยทั้งเบิดเลย
ทั้งเอิดสิบเอ็ดไร่มันก็เกือบ สามร้อยกว่าต้น
สามร้อยกว่าต้นนะครับ
สามร้อย
เคยขายได้สูงสุดวีคหนึ่งหลายปานใดครับ
แต่ปีหนึ่งแต่ราคาเก้าบาทนี่ก็ได้
ราคาดีๆเฮานี่
ได้สามหมื่นอยู่เดียวนี่มันลงมาเหลืออยู่สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าวีคหนึ่งบ่ครับ
อันเดือนเลย
โอ้เดือนละสามหมื่นกว่า
อ่า
แต่ว่าเฮาใส่พื้นที่ว่างเปล่าตรงคันแท่หน้าเนาะตัวนี้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นจ้ะแม่น
โอ้ เฮ็ดได้ดีเนาะเอื้อยมีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆครับเป็นสายพันธุ์อีหยังเนาะ
โอ้กะ สุราษฎร์เจ็ดเบิดทั้งนั้นเลย
โอ้ยสุราษฎร์เจ็ดเนาะครับพี่น้อง คู่มือนี่เปิดจองบ่ได้สำได้เอื้อยเอื้อยคือโชคดีแท้
บ่มันเฮ็ดก้อนมูลนั่นล่ะก็ไว้
<laughs> โชคดีครับเนาะเอื้อยเพิ่นเพิ่นบ่ได้รับจองได้เอื้อยเดียวนี่
<laughs> โอ้
คุณนะครับ
ไปเรื่อยๆก็ไข่แน่มัน เดือนหนึ่งก็ตัดสองเที่ยว
ตัดสองเที่ยวโอ้ย ใกล้สิพอตัดแล้วบ่เอื้อยนี่
ห่วยอีกบ่หลายมือก็ตัดได้ได้นี่
ที่เฮาเห็นนี่เหลืองๆ โอ้งามแฮงน้อยก็ได้ได้เงินเดือนละสองเทื่อตินี่ครับ
จ้าสองเทื่อ
โอ้ให้กว่าข้าราชการ
วันที่สิบหกและวันที่หนึ่ง
วันที่สิบหกและก็วันที่หนึ่ง
จ้า
โอ้เขาท่าเขาท่าแล้วเฮ็ดหน้าผสมผสานนี่หน้าก็งามเนาะนี่
โอ้เฮ็ดก็อันนี้ล่ะใส่ ขี้งัวบ้านเฮานี่ล่ะหลายก็หมวดมันชีวภาพแน่บ่อันนี้ก็ ผสมประสานกัน
โอ้เคล็ดลับของเอื้อยนี่เอื้อยเน้นขี้งัวขี้หยังแล้วก็ชีวภาพ
เออก็ เฮ็ดน้ำหมักและฉีดน้ำหมักขี้หมูขี้หมูน้ำหมัก
เป็น น้ำ โอ้เฮ็ดแนวใดเนาะครับเอื้อย
แล้วก็เอาแช่ไว้แล้วก็มันก็มี อี เอ็ม เอาหยังใส่
โอ้เป็นส่วนผสมอีก
ส่วนผสมอีกมาฉีดต้นปาล์ม
เอา คือสร้างว่าแต่เนาะสมพอมันงามคักปานนี้น้ำหมาขี้หมูเนาะเอื้อยเนาะ
น้ำหมักขี้หมู
โอ้ยบ่าวศักดิ์ศรีสิได้มาเรียนรู้น้ำเอื้อยเด้อครับเพราะว่าปาล์มงาม
บาดนี้ก็ทุเรียนน้ำหมักทุเรียนก็มีอีก
น้ำผักทุเรียนก็เฮ็ดอีก
เฮ็ดอีก
โอ้ยพี่น้อง
เออ
จังแม่นเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่คิดหลายอย่างเนาะครับเนาะ
เออ
มีน้ำมักอันนั้นน้ำมักอันนี้โอ้ยดีใจนำครับพี่น้อง ไอ้เอื้อยได้ใส่ปุ๋ยหลายอยู่บ่ปาล์มนี่ครับผม
บ่บ่ได้ใส่หลายปานใดเราจะใส่แต่หมวดนี่ล่ะน้ำหมักน้ำหยังฉีดลำต้นมันฉีดอันนี้
โอ้บ่ได้เน้นปุ๋ยเนาะครับเนาะ
บ่บ่ได้เน้นปุ๋ยปานใด
โอ้แสดงว่าต้นทุนก็สิบ่สูงตินี่เอื้อย
บ่บ่ปานใดดอกต้นทุน
โอ้แต่ว่า
เพราะว่าปุ๋ยก็แพงแพงตัวปีนี้ก็ได้
<laughs> ปุ๋ยปุ๋ยผมก็ยอมว่าศักดิ์ศรีนี่ก็ยอมครับแต่ว่าเรื่องปุ๋ยนี่ผมยอมหลายเอื้อย
สอบละเกือบสองพันปุ๋ยปาล์มแต่ก็ใส่อ้ยู่บ่ใส่หลาย
โอ แพงเนาะเอื้อยเนาะแพงแพงแพง
แพงหลาย
อันนี้คันแท้ใหญ่บ่ครับนี่เฮ็ดอยู่นี่ประมาณจักเมตรเนาะนี่
ห่วย
ห้าหกเมตรนี่บ่เอื้อย
ห้าหกเมตรนี่ล่ะพอได้นี่แล่นเข้าได้เอารถแล่นเข้านำเข็น
โอ้ ปลูกใหม่ๆนี่เฮ็ดใหญ่ปานนี้บ่ครับตอนที่เฮาปลูกใหม่
บ่บ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่เฮาดันดินใส่นำ
โอ้เฮาค่อยดันขึ้นแต่ละปีแต่ละปี
เออค่อยดันขึ้นแต่ละปีละปีเพราะดันบ่ได้มันสิหัวบ่ใหญ่แล้วรากมันบ่ไปไปกินนั่นนะ
โอ้มันมีหม่องหม่องแล้วมันสุดบ่ง่ายๆซะครับเอื้อย
บ่มีหม้อง แม่นมันสูดแม่น
นี่ว่าอ้ายเอื้อยเพิ่นก็เอาทางมันมากองครับพี่น้อง
อืม
กองทางไว้ข้างข้างๆว่าเฮาย่างง่ายเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ยกว้างแฮงเด้อครับห้าหกเมตรเด้อครับตอนนี้ งามดีครับปาล์มแปลงนี่ เอาใจใส่ดีครับบ่เปลืองปุ๋ยอีกเอื้อยแล้วมีเคล็ดลับน้ำหมักต่างๆเอามาใส่นะครับเนาะ แล้วหัวค่อนข้างที่ใส่ได้เลยครับแล้วได้ได้ประมาณตอนนี้มันถูกนะครับปาล์มก็ถูกลงก็เอื้อยว่า สองหมื่น กว่าครับเดือนหนึ่ง ถือว่าเป็นรายได้ที่โอเคแฮงนะครับพุ่นปาล์มเต็มข้อเลยครับพี่น้อง
พู้นโลนเบิดล่ะมันสุก
<laughs> มันสุกแนวนี้เพิ่นซื้ออยู่บ่ตัวมันโลนครับ
โอ้ตัวโลนนี่ก็ราคาหนึ่งเลยค่ะตัวโลนนี่
โอ้นี่จนโลนนะเอื้อย
เออแม่นพู้นราคาหนึ่งอีกตัวโลนนี่
โอ
เพิ่น้ให้อีพิเศษ
เอื้อยก็เก็บแยกไปคือกันแม่นบ่ครับ
เก็บแยกไปเพิ่นสั่งต่างหาก
ได้ที่ละหลายเติบอยู่ครับตัวโลนมัน
หัวตัวโลนมันตอนอะไรก็เป็นเงินน่ะก็เจ็ดร้อยกว่า
อ่าเฉพาะตัวโลน
สี่สอบปุ๋ย เฉพาะอันตัวโลน
อู้ปลามีคุณภาพแฮงครับพี่น้องสุราษฎร์ตรงที่คุณคุณ หัวเนาะ แล้วก็เต็มข้อดีแฮงเด้ปลาเมื่อย มีหนูมาอยู่พร้อมตัวนี้ครับเอื้อย
หนูพร้อมแล้ว
<laughs> ระบบนิเวศเนาะครับเนาะอุดมสมบูรณ์
เออ
เอื้อยบ่ได้ใส่สารเคมีหยังมานี่เทิงกบเทิงหยัง
บ่บ่ค่อยบ่ได้มีสารเคมีปานใดดอก
แต่เนาะกบปลานี่อุดมสมบูรณ์เบิดเนาะ
อืมแม่น
ข้าวนี่เฮ็ดไว้เพื่อการขายหรือว่าไว้แต่กินเองนี่ครับ
โอ้ยไว้ถ้ากินไว้ถ้ากิน
โอ้
เพราะว่าใส่ข้าวเหนียว
เอาเอื้อยแชร์ให้ฟังเนี่ยแต่เฮ็ดขายนี่คุ้มอยู่บ่ข้าวคู่มื้อนี่
บ่บ่คุ้มดอกข้าวนี่ มีแต่หลุบ
มีแต่รูปบ่ครับ
โอ้ยแต่หลุบ
ขนาดมีรถไถเจ้าของยังรูปอยู่เอื้อย
ขนาดมีรถไถเจ้าของเอาซื้อน้ำมันอีก ไหนสิค่าปุ๋ยอีก
โอ
ค่าเกี่ยว้อีก
มันหลายอย่าง
สิเหลือหยังล่ะบาดนี้
หลายอย่างเนาะครับเอื้อยเนาะ
หลายอย่าง
แต่ว่าถ้าเป็นปาล์มนี่เฮาปลูกเทื่อเดียวแม่นบ่ครับบัดนี้
แม่นเทื่อเดียว
สับต่อเนื่องเนาะครับเนาะ
สับต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะว่าบ้านเฮามันเป็นชลประทานมีน้ำ
โอ
หน้าแล้งหน้าหยังติล่ะมันก็เฮ็ดได้เปรียบหมู่ปลูกได้
้ ได้เปรียบหมู่ ครับ
ถ้าบ่มีน้ำอย่าไปปลูกเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ผล
เนาะมันบ่ค่อยได้ผลแม่นบ่เอื้อย ครับมันต้องการน้ำหลายเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นต้องการน้ำ
ผู้ใดสิปลูกก็เฮ็ดระบบน้ำเอาถ้าบ่ได้มีน้ำคลองคือจังตำบลบ้านแขมเนาะครับเนาะ
ปาล์ม แม่น แม่น
ถ้าว่าซั่นบ่ได้ผลแม่นบ่เอื้อย
บ่บ่ได้ผล
กินน้ำหลายเนาะเพิ่นนี่เนาะ
กินน้ำหลายปาล์มนี่ต้องการน้ำ
โอ้ยเอื้อยคือมาโพดแท้
<laughs>
เอาเอาหั่งหยังเนาะเทิงๆนั่นเนาะ พุ่นนะครับธรรมชาติครับเอื้อยเราก็ปล่อย
ห้างนกห้างนก
หั่งนกหั่งหนูครับ แต่ว่าเอื้อยเราจัดการแปลงเราได้ดีแห้งหัวหัวนี่ใหญ่แห้งนะครับ เบิ่งนะครับผมสิถ่ายคู่กับเอื้อยเราพุ่นนะครับ หัวนี่ใหญ่แห้งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเปรียบเทียบกับเอื้อยเราโลด
นี่ขนาดบ่ทันบ่ทันได้สุกเลยนี่พี่น้องนี่
ถ้าสุกใหญ่กว่านี้บ่เอื้อย
ใหญ่กว่านี้ละ
โอ้มันสิตึงขึ้นอีก
เอากันบ่ขึ้นเด้อตกลงน้ำหามกันก็พออยู่เฮือน
<laughs> ใครอยู่เนาะยังได้ซอยกันสองคนนะครับเนาะโอ้ย
<laughs> เดี๋ยวนี้ใครแน่มีลูกมาอยู่น้ำแล้ว
อืมดีครับเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดงานบ่ครับตะกี้
แต่กี้เฮ็ดงานบริษัท
โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เอาเหือเอาแห้งมาซอยพ่อซอยแม่เนาะครับเนาะ
ว่าซั่นละ
บ่ทันพอเก็บบ่นี่เอื้อยสีแนวนี้
ย่างย่างตรงสีแดงซะก่อน
โอ้พี่น้อง
บ่ทันได้ตึงแห้งเลยซ้ำนี่ย่างอยู่
ซ้ำนี้อย่าไปเก็บเด้อครับบ่แม่นปาล์มสุกเอื้อยหวานบ่ทันตึง
อีกโดน
อู้งามแห้งครับเอื้อย อู้เต็มข้อเลยตัวนี้
แม่น
บ่บ่มีตัวผู้เลยแม้แต่ตัวเดียว
บ่บ่
โอ้ยปาล์มสุราษฎร์เจ็ดครับพี่น้อง
สุราษฎร์เจ็ดเปิด
งามงามงามนี่แหละครับบางทีครับการจัดการเอาทั้งลุมนี่ใส่เฟืองน้ำสมบ่เอื้อยห้องกันน่ะ
เฟื่องเฟื่องเอา อันกวดคืนเห็นเป็นปุ๋ยมันอะกินนะ
อ๋อเฟืองเขาบ่ได้อัดก่อนขายคือหมู่เพิ่นตินี่
บ่บ่กวดถมเลยเอาเฟื่องเคลียร์ใส่เลย
นั่นพี่น้องเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งเอื้อยเอาเฟืองมาใส่นะครับ เฟืองถมทางน้ำหมักปุ๋ยนี่บ่ค่อยโดนเพราะว่ามันแพง
ก็ฉีดเอาอันอี เอ็ม มาฉีดบาดนี้อันใบมันก็เปื่อยเป็นปุ๋ยโตไปอีกนะเฮาบ่ได้อันนี้
อ๋อครับเฮาฉีดกองทางนี่เฮาฉีดน้ำอยู่บ่ครับหรือว่า
แม่นฉีดฉีดอยู่พอให้มันย่อยไว้
โอ้อีเอ็มมาฉีด
ให้เป็นอาหารของอันนี้ อี เอ็ม มาฉีด
อืมฉีดน้ำทางดินี่
เดี๋ยวมัน ฉีดน้ำม้วนนี่ล่ะม้วน งาปาล์มงาหยังเฮาฉีดออกมันก็เปื่อยมันก็ย่อยมันก็เป็นปุ๋ยมันก็สิกิน
โอ้เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งด้วยเนาะ
อืมแม่น
หลายๆเคล็ดลับอะไรมานี่
แม่น
<laughs> เทิงน้ำมักอันอันนะครับมูลหมูขี้หมูเฮานะครับ
แม่น
ได้หลายอย่างได้หลายอย่าง โอ้แต่ละต้นแถบๆนี้เพิ่นเฮ็ดนาเบิดตัวนี่เอื้อย
แม่นเพิ่นว่าสิปลูกปาล์มคือกันล่ะนี่เพิ่นสั่งอยู่เพิ่นบ่ทันได้
แม่นบ่ครับ โอ้เพิ่นสั่งอยู่
เพิ่นสั่งอยู่แถวนี่เพิ่นก็สิปลูกปาล์มอีกหน้าติดกันนี่
โอ้อู้หน้างามแฮงครับเขา
อืม
เขาเพียงเอิกเนาะครับเนาะอุ้ย
ปีก็เฮ็ดนาเพิ่นนั่นล่ะบ้านเพิ่นสิปลูกปาล์ม
เขาก็งาม
ของหน้าน้องเนี่ยเพิ่นสิเซาอันนี้มัน
โอ้ สิปลูกปาล์มเบิดทั้งแปลงนี่เลยเนาะครับเนาะ
แม่นทั้งแปลงนี่ล่ะเพิ่นสิปลูกเพิ่นสั่งแล้วร้อยสองร้อยต้น
ปลูกแบบเป็นคันนาคือกันอยู่บ่เอื้อยโครงการ
บ่เพิ่นสิปลูกเพิ่นสิปลูกอยู่นำไร่นาเลยเพิ่นว่า
โอ้ทงนี่สิปลูกนำไร่นาเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
แต่ผมว่าสิสู้ของเอื้อยบ่ได้ดอกปลูกนำคันแท้มันอุดมสมบูรณ์กว่ากัน เพราะเฮาดันหน้าดินเขาเนาะ
แม่นเฮาดันเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ มันก็มีตั้งแต่อันของแซ่บมันก็อยู่หน้าดินหั่น
แม่นถ้าบ่ดันก็บ่ใหญ่แล้วก็หัวก็บ่ใหญ่อีก
อืมเป็นเคล็ดลับปลูกต้นคันนานะครับเนาะ เอื้อยเราต้องดันดินเขาเพื่อให้อันนี้เพื่อให้ปาล์มนะครับได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอแต่ว่าปุ๋ยก็เบาบางได้บัดปุ๋ยเราบ่ค่อยได้ใส่บัดนี้ โอ้ มัน
อืม
เฮาดันเขาเสียค่าน้ำมันแต่ว่าเฮาเฮาลดปริมาณการใส่ปุ๋ย
ก็ได้ แม่นเฮาก็ได้ดีอย่างจั่งหนึ่ง
โอ้ น้ำมันคือใส่ปุ๋ยนี่มันจะเบิดหลายกว่าน้ำมันพุ่นเนาะ
แม่น <laughs>
เอื้อยดันมานี่มันก็ดีครับเฮาได้ย่างสะดวกสบายครับ
ดีผู้ใดสิปลูกก็ปลูกโดดปาล์มแต่ว่าหั้นมีน้ำบ่มีน้ำอย่าไปปลูก
โอ้
ต้องเจาะน้ำท่อใหญ่ดันใส่
ต้องเจาะน้ำต้องมีท่อเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้มีหอดโพดปวกโพดหยังอุดมสมบูรณ์ดีๆคันแท้หน้าเอื้อยเรา มันออกเฮ็ดอยู่บ่เอื้อย
บ่บ่เห็นออกเลยปีนี้ <laughs>
<laughs> พุ่นมึงติล่ะครับ หัวใหญ่แฮง มีดอกผูเล็กน้อยครับสองดอกนึงครับบ่ค่อยมีดอกผูโอ้ยครับพี่น้อง ปลูกได้ดีแห้งต้นใหญ่แห้งเด้อครับต้นใหญ่แห้ง
ดี อยู่บ้านแขมนี่ก็ซื้ออยู่กับหม้องบ่ได้ไปไกลสำบายดี
จักกิโลครับเอื้อยปากจากนี้ไป
หวยบ่
ถึงสามกิโลบ่ถึงนะเนาะไกลๆเนาะ
บ่บ่บ่ถึงบ่ถึงจ้ะ
มองรับซื้ออยู่ไกลๆครับ
อยู่กับบ้านเลย
อยู่กับบ้านโอ้ยเต็มข้อพี่น้อง โอ้ยปลูกปาล์มตอนซ่อนตอนซ่อน ถ้าของบ่าวศักดิ์ศรีงามคือของเอื้อยเรานี่สิปีบเลยเนี่ยครับบ่ได้เฮ็ดเวียกอื่นดอกเฮ็ดแต่สวนปาล์ม
ไปเรื่อยๆเฮาบ่ต้องซีเรียส
<laughs> บ่ได้เร่งบ่ได้อิหยังหลายเนาะครับแต่ว่าเอาหลักการธรรมชาติเนาะเอื้อยเนาะ
บ่บ่ แม่น
ดีแฮงดีแฮง
เฮาบ่ได้ว่าอันนี้ดอก
เอาปุ๋ยเอาเอ้ยเอาปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักอันหยังฉีด
เอา ครับแล้วก็เอาฟางคลุม
นี่ต้นนี้ปูแล้วแม่น ยามเฮาก็เอาห่มผ้าห่มผ้าห่มให้ต้นไม้ว่าซั่นซะ
โอ้ห่มผ้าห่มให้
ห่มผ้าห่มให้ต้นไม้ยามแล้งยามหยังเฮาก็มีน้ำมันก็ มันก็ซึมดูดซึมเข้าไปเรื่อยๆ
อาจจะแม่นเลื่อยแม่นเว้าคือเนาะครับห่มผ้าห่มให้ต้นไม้ว่าซั่น
เออห่มผ้าห่มให้ต้นไม้ตั่วล่ะ
เห็นภาพเลยครับพี่น้องว่าเออต้นไม้มันแห้งแล้งมันหยังเอื้อยแล้วก็ห่มให้ โดยเอาใบมันแหน่เอาเฟืองแหน่ โอ้ยครับต้นซ่อนเท่าได้พี่น้อง
พู้นเด้ต้นนี้แฮ่งอั่นเป็นแดงๆอยู่พู้น
เดือนละ สองสาม หมื่นเนาะเอื้อยเนาะ
เออแม่น
ถือว่าหลายแห้งครับคุณนะครับเป็นแดงๆเลยต้นนี้พร้อมซับได้นี่เนาะเอื้อยเนาะ
นี่ล่ะสับมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ
อื่นมาเฮือ
แม่น ขายทุกวันที่สิบหก
ครับถ้าเปรียบกับการเฮ็ดนาสมัยก่อนเป็นจั่งใดก็ซั่นเอื้อย
โอ้ยแต่สมัยก่อนนั้นมันก็แต่กี้มันก็บ่ได้อันนี้อิหยังล่ะเศรษฐกิจทุกมื้อนี่มันต้องซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเด้อแต่กี้นั่นเป็นหยังล่ะเงินก็ใช้เล็กๆน้อยๆบ่ได้คือทุกมื้อทุกมื้อนี่ซื้อตั้งแต่น้ำก็ซื้ออิหยังก็ซื้อทุกอย่างของกินของใช้
<laughs> แม่นความเอื้อยแม่นความเอื้อย
แม่น
ต้องใช้เงินเนาะครับเอื้อยเนาะ
ต้องใช้เงินทุกมื้อนี่
โทรศัพท์ก็ต้องมี
แม่นทุกมื้อนี่มันเทคโนโลยี
ครับ มีตั้งแต่แนวต้องใช้เงิน
แต่ก่อนนี่มันอิหยังล่ะควายตัวละสี่ร้อยห้าร้อยบ่เดี๋ยวนี้สิอันนี้บ่ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้ควายโอ้ตัวละเป็นแสนเอื้อย
เออ แม่น
โอ้ยงามแฮงพี่น้องบ่ทันได้แต่งกิ่งเด้นี่ครับเพราะว่าใกล้สิฮอดมื้อมันแม่นบ่ครับเอื้อยจั่งสิมาแต่ง
แม่นใกล้สิฮอดมื้อจั่งสิแต่งกิ่งไว้
งามอีหลีครับ สมบูรณ์แบบแล้วก็ความคิดความอ่านของเอื้อยเพิ่นต่อวิธีการเฮ็ดการเกษตรนี่เป็นการลดต้นทุนได้ค่อนข้างหลายครับ เราบ่เคยเห็นวิธีลดต้นทุนมีแต่ผู้ใดก็บอกว่าแต่นำปุ๋ยนำปุ๋ยนะครับเนาะนี่บ่นำปุ๋ยปานใด
เป็นบ่ได้ดอก ปุ๋ยก็แพงเราก็ต้องเฮ็ดอันอันนี้นำน้ำหมักน้ำหยังฉีดนำ
โอ้ยแม่นอยู่ครับเอื้อยอยากได้แนวนี้ล่ะครับไปให้อั่นพี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิได้เอาไปศึกษาเอาไปต่อยอดของเพิ่น
แม่น เออ แม่น แม่น
เฟืองก็บ่ได้ขายก็บ่ได้ถิ้ม
บ่บ่ได้ถิ้มเฟืองเลย
ของดีบ่เอื้อยแนวนี้
ของดี
<laughs> ปีนี้ว่าสิมาขอซื้อบ่ได้ติกะซั่นนี่
มีแต่หาซื้อ โอ้ยบ่เฟืองบางหนึ่งก็ซื้อมาแล้วเขาเจ้ามาญาดเอาหนึ่งหั่น
<laughs> โอ้
ซาวก้อนมาแต่ไสดอกไปให้ควายว่าซั่นโอ้
มันอึดแต่ได้เอื้อยเฟืองก็เป็นราคา
มันอึดเฟือง แม่น
ปีนี้หน้าฝนสิบ่สิบบาทอยู่บ่ครับ
ฮ้วย
เฉพาะซื้ออัดเองนะครับ
แม่น
โอ้ยปาล์มเอื้อยเราประทับใจในความงามแฮงครับพี่น้อง ความงามแฮง บ่บ่ต้องมาดูแลคู่มื้อคู่เว้นเนาะครับเอื้อยเนาะ
บ่บ่บ่ได้มาอันนี้ดอก
มาแต่ยามสับบ่ครับนี่
มาแต่ยามสับ
<laughs>
<laughs>
โอ้จะแม่นดีแฮงครับพี่น้องต้นปาล์มก็บ่แม่นว่าขี้ร้าย
ยามสับก็
ใหญ่แฮงเคล็ดลับนี่นะครับผมมักว่าการใช้ชีวภาพนี่นะครับมาร่วมกันปุ๋ยก็เล็กๆน้อยๆ
แม่นปีนี้แฮ่งเฒ่าสิบ่ได้ใส่เลยปีนี้ปุ๋ย
<laughs> ปีนี้เกือบสิบ่ได้ใส่เลย
แม่น
โอ้ความงามนี่อยู่ได้ญ้อนว่าแต่งว่าอิหยังเนาะครับเนาะค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันมีปัญหาหยังบ่ครับปาล์มนี่เอื้อย ยามเฮ็ดนี่ครับ
ก็บ่มีปัญหาปานใดดอกปาล์มนี่มันก็ จั่งใดล่ะเรา
มาลงมาแรงอะนะครับเอื้อยมีบ่
บ่ลงแมลงบ่บ่ถ้าต้นน้อยน่ะแม่นอยู่เราก็ต้องดูแลโดนเติบอยู่
โอ้
เพราะว่ามันแมงอิหยังกิโนนช้างอิหยังเขาว่ามันมากินน่ะ
กิโน่นมันจ่อใบมันบ่ครับ
เจาะใบแม่นอยู่
นอกจากนั้นก็ถ้ามันใหญ่แล้วก็ปล่อยไปเลย
เออปล่อยบ่ได้สนใจอิหยังดอกบัดนี้ มีแต่ท่าเราสับ
โอ้ แสดงว่าง่ายน้อยหลายอยู่ที่การบำรุงของเฮา
อืมง่าย แม่นแม่นการบำรุงของเรานี่ล่ะ
โอ้ย สามหมื่น นี่คักได้เอื้อย แต่กี้บ่แม่นขายข้าวเบิดทงนี่ก็บ่แม่นสองสามหมื่นถึงอยู่บ่ครับ
โอ้ยบ่บ่ได้ขายข้าวเบิดทุ่งก็บ่พอสามหมื่นเด้อพี่น้อง
<laughs> ตอนนี้เดือนเดียว
แต่เทื่อละ เออเทื่อละหมื่นสองก็เทิงยากหน้าทุ่งนี่หาไร่บาดมาขายปาล์มบัดนี้ <laughs>
ห้าไร่ ป๊าดครับขายปาล์มจังโพดดีๆเนาะ
เออ <laughs>
คักๆๆเศรษฐีสวนปาล์มมันว่าเอิ้นนะครับอยู่ดีกินดีมีเงินใช้ตลอดทั้งเดือน
อืม
เบิ่งอีกจักคันแหน่น่าเอื้อย ครับนี่สองคันนะครับพี่น้องที่เฮาย่างมาเฮาก็มาฟังมาชมสวนปาล์มแล้วก็ฟังทัศนะของเอื้อยนำมันก็เลยเป็นเป็นการที่แบบว่าเฮาได้เปิดโลกทัศน์ของเฮาเนาะว่าปาล์มใส่แต่ปุ๋ย มาเป็นปาล์มใส่ชีวภาพ นะครับ ใส่สิ่งที่เฮ็ดเองแล้วก็ เอาพวกทางมันแล้วก็เฟืองครับ เข้ามามีส่วนประกอบนะครับเอา อี เอ็ม ครับผมมาย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายทาง
อีเอ็ม อี เอ็ม ก็เฮ็ดเองเด้อพี่น้องบ่ได้
อี เอ็มก็เฮ็ดเองอีกว่ะ
บ่ได้ซื้อเด้อซื้อมาขยายเอาเองเด้อ อี เอ็ม
โอ้ยครับแนวทาง อี เอ็ม นี่เฮาซื้อเทื่อเดียวฮ้อนบ่เอื้อย
ซื้อเทื่อเดียวเฮามาขยายเอาเองเฮ็ดเอาเอง
โอ้ยสุดยอดดีๆครับสุดยอดดีๆ
อย่าไปซื้อหลายเที่ยวซื้อจนรอดเดียวก็พอนิดหน่อยเก้าสิบนั่น
ครับที่เหลือเฮาก็มาขยาย
เออขยายเอาเองเฮ็ดเอง
โอ้สิได้มาเรียนเรียนดูน้ำเอื้อยอีกหลายอย่างเลยนี่ครับ
บานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็เฮ็ดเอง
นั่นก็ต้องมาใส่ปาล์มอยู่ล่ะครับ
ใส่คือกันเอามาฉีด
ใส่ปาล์มใส่ข้าวบ่เอื้อย
เออใส่ฟาร์มใส่ข้าว
โอ้เทิงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักต่างๆ
แม่น
อี เอ็ม เฮ็ดเอง
จุลินทรีย์ซื้อคอแสงเฮ็ดบ่ยากดอกเอาก็ไข่หน่วยเดียวก็ผงชูรส เอาไข่
โอ้ ไข่กับผงชูรส
ผงชูรสเอาน้ำใส่ขวดแล้วก็ตีตีหยดลงแค่ช้อนเดียว
เท่านั้นนึงบ่เอื้อย
แม่นเอาไว้เป็นเดือนแดงจึงครึ่ง
โอ้เคล็ดลับ
อยู่ข้างเฮือนนั่นขาย
นะครับ มื้อนี้ก็สิได้ไปเฮือนเอื้อยอีกมื้อนี้ครับ สิเข้าไปเฮือนเอื้อยอยู่ครับ
<laughs>
ไข่กับผงชูรส
แม่น
หน่วยหนึ่งมาตีใส่กัน
แม่น
แล้วก็หยดลงช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่งน้ำขวดขวดหนึ่งน้ำโคกนั่น
โอ
ก็อย่าใส่อย่าเต็มแห้งพอได้เขย่า
้ โอ
ตื่น้เช้ามาก็เขย่า
ให้มันเหลือช่องว่าง
ให้แสงแดดน้ำแลน้อยเดียวอย่าไปถือแดดแห้งให้มันอยู่ห่มน้ำห่มน้ำไหลล่ะ
ห่มรำไรจังซี่บ่ครับ โอ้ บ่แม่นเอาไปวางวางไว้กลางแดดอย่างเดียว
บ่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 อย่าเอาไปไว้ แดงจึงครึ่งเดือนหนึ่งก็แดง
แดงจึงครึ่งเลยว่ะ
เออ
นี่ครับมีแต่หัวใหญ่เลยครับมาทางนี้ก็ได้ต้นอุดมสมบูรณ์นี่ครับเฮามาฟังเอื้อยเราเว้าแล้วก็เบิ่งปาล์มไปนำก็สิได้ทั้งความรู้กับพี่น้องก็สิได้ชม ตาพี่น้องก็ชม
บาดนี้ก็เฮ็ดฮอร์โมนไข่ฉีดเข้า
แต่กี้นั่นคนว่าเขาเอื้อยนั่นบ่งามแต่ว่ายามสิเกี่ยวจักห่วงมาแต่ไสว่าซั่น
อืม เอาใส่ฮอร์โมนอันฮอร์โมนไข่
โอ้หลักการ
เออแม่น
เอื้อยใส่ฮอร์โมนไข่นะครับแต่กี้ว่าเขาเขาเอื้อยว่านนั่นบ่งามเลยครับแต่ว่าตอนสิเอาห่วงกับเอาเม็ดนั่นจักมาแต่ไสครับอวยสวยเขาว่า
แม่น ฉีดฮอร์โมนฉีดฮอร์โมน
อืม เขาซาเขาลือเอื้อยครับได้ตอนเฮ็ดเขาเฮ็ดน้ำ มาเฮ็ดปาล์มก็ได้ให้คนซาอีกล่ะ สองสามหมื่นพี่น้องเอ้ยเดือนหนึ่ง สิไปเฮ็ดงานหยังเมืองนอกมาเฮ็ดอยู่เมืองไทยเฮานี่เนาะครับเนาะ มีหลากหลายอย่างยางเราก็ได้อีกเด้นั่น งัวก็หลายบ่แม่นบ่ครับงัว
เอองัวก็มีหลายอยู่
นั่น
พอนไปนำ สอง
ที่ล่ะครับอยู่บ้านเฮา
อยู่สองเฒ่านั่นก็เทื่อก็เมื่อยคือกันล่ะเฮ็ดหลายก็ได้
<laughs> สองเฒ่าก็เก่งคักละเอื้อยถือว่าเก่งแฮงครับสองเฒ่าเอื้อยก็ปลูกแซมไปนำตัวนี้ครับต้นน้อยต้นหยังทั้งทั้งข้างกันแท้นี่ของเอื้อยแม่นบ่นะข้าง
เออแม่นแม่นทั้งข้างแม่นเบิดอยู่
ๆโอ้เอื้อยก็ปลูกแซมไปเรื่อยครับ
แม่น
พอแต่มีหม่องว่างพอพอเจ้าของได้แซมได้เอื้อยก็แซมทันทีเลยอู้ต้นนี้แล้วได้มากแฮงต้นใหญ่แฮงครับต้นใหญ่แฮงครับเนาะหมากมันอยู่ทางในพุ่นครับหมากดีอยู่ทางในในมันบ่ทันได้พอแก่นะครับบ่ทันได้พอแต่งงามอีหลีเฮาเบิ่งแปลงนี่นอกจากสิได้เห็นอันนี้ก็เห็นเขาเรางามนำครับเขาเจ้าไก่เจ้าเด้เนาะเอื้อยเนาะ
ข้าวเจ้า
เขาเจ้าไก่สิพอสิเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง
อืม
จังได๋เฮาก็สิได้ไปศึกษาเนาะป่านนี้ไปศึกษานำเอื้อยเพิ่นว่ามีอิหยังให้เฮาเบิ่งนำแหน่มีวิธีการแนวใดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับโปรโมทซอยกันให้พี่น้องเกษตรกรได้มีแนวทางในการประหยัดซอยกันนะครับ
ประหยัดต้นทุนเฮา
ประหยัดต้นทุนคิดซื่อๆบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะต้องเฮ็ดจริงอีหลีเนาะ
แม่นต้องเฮ็ดจริงทำจริง
ครับไปเรียนมาต้องเอามาเฮ็ดต้องเอามา
แม่น
เฮ็ดให้มันได้เห็นผล
แต่กี้พายว่าสิภาคอีสานสิมีปาล์มเนาะพี่น้อง
<laughs> ผมก็บ่คิดคือกันได้ยินแต่ว่าอยู่ภาคใต้
นั่นน่ะเห็นแต่ภาคใต้เขาเจ้าตัด ดินบ้านเฮาสิปลูกได้บ่น้อก็ยังคิดอยู่
<laughs> งามเสยเนาะเอื้อยเนาะ
เออ
งามเสยงามแฮงพร้อม
<laughs>
แล้วก็เฮาบ่ต้องไปอั่นย่างแฉะๆคือจั่งบ้านเพิ่นเพราะเพิ่นฝนตกดุดินแฉะของเฮานี่ย่างแห้งๆสบายๆครับเทิงคันนาโอ้ยงามงามถูกไห้งามถูกหัวอันปาล์มใต้ต้นมันนี่เอาไปปลูกได้อยู่บ่ครับนี่เบี้ยน้อยมัน
บ่ การ บ่มันก็บ่บ่ได้ดอกมันพ้นจากอันนี้ปาล์มมันที่ในมันโลน
ครับก็บ่อยากเอาไปปลูกเนาะ
บ่อยากเอาไปปลูกดอก
มันมีความเสี่ยงแม่นบ่เอื้อย
ปาล์มที่มันโลน ความเสี่ยงหลาย มันจักสิเป็นปาล์มผู้ปาล์มแม่มันก็ยังเบิ่งบ่ออกนะมันอันนี้เพราะว่าเราบ่ได้
อืม ครับ ซ้ำสิได้ต้นซ้ำนี่เนาะ
แม่นพู้นติละโลนเป็นกองๆอยู่พู้น
โอ้ยพุ่นพี่น้องพุ่น
เออ
หมากโล้นก็หลายหมากเครื่องข้ออยู่พี่น้องพี่
พู้น มันคูเบิดละตัวนี้
โอ้ยคักอีหลีเอื้อย
อืม
โอ้ยหมากเต็มข้ออยู่เอื้อยคือโพดแท้
คูเบิดล่ะ
โพดคักอีหลีของนี่
อืม
โอ้ยพี่น้องโพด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 คักอีหลีเนาะเอื้อยเนาะ
คูเต็มที่เต็มแดน
คักอีหลีนี่ปลูกเทิงคันนา
<laughs> ปลูกคะน้าพี่น้องนี่ปาล์มปลูกคันไถนา
โพดโพดเป็นหมากดีแฮง
พู้นคูเบิดอะต้องดันดินใส่เด้อพี่น้องเขาปลูกปาล์ม
อืม
เขาบ่ดันดินใส่แล้วหัวก็บ่มีหัวหัวก็หัวน้อย
หัวก็น้อย
แม่น
ถ้าดันดินเพิ่มดินให้เพิ่นหัวก็ใหญ่ขึ้นมาโลด
แม่นเราก็กบเอาขี้หยังใส่นำหัวขี้เฟืองม้วนกบไปนำถมไปนำ
โอ้ยสุดยอดแฮงครับสุดยอดแฮงเฮ็ดมีรายได้ส่ำนี้นะครับข้าราชการระดับผู้อำนวยการพู้นเดะครับจั่งสิมีรายได้ส่ำนี้ต่อเดือน <laughs> สามหมื่นกว่า
ปานนั้นนะ
บ่ได้เฮ็ดงานคุมื้อซ้ำเอื้อยเลาว่า
บ่ บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อดอกบ่ได้เมื่อยบ่ได้นี่
บ่ได้เมื่อยแห้งปานใดเนาะเมื่อยอยู่เอ่อเดือน
บ่เมื่อยเมื่อยมื้อหนึ่งสองมื้อ
มื้อหนึ่งสองมื้อ
ก็แล้วก็เฮาก็เอาไปขาย <laughs>
เมื่อยมื้อหนึ่งมื้ออื่นมาก็ยิ้มบ่บาดนี้
แม่น
<laughs> ได้เงินหลายก็ยิ้มแล้วครับบาดนี้
เออ <laughs>
อู้หัวครับพี่น้อง แน่นอนแฮง นี่ยังหัวหน่อยอยู่เลยครับมันบ่ทันได้สมบูรณ์
บ่มันกำลังอันนี้ซื่อๆม่วนนี่
ครับมันกำลังอันนี้เนาะกำลังถอดออกมา
อืมแม่น กำลังถอดออกมา
ครับต้องถ่ายมันตึงๆซะก่อนผมว่ามันสิเต็มคักจะได้นี่
แม่น
ห้าไร่บ่เอื้อยทงนี่
หาไร่ทงนี่
โอ้ยแน่นอนครับผมห้าไร่
นี่ตัวนี้เพิ่นสุกแล้วแดงจึ่งครึ่งอยู่
ซ้ำนี่บ่เอื้อยเฮาจังตัดไปขาย
แม่นแม่นซ้ำนี่จังตัดไปขายได้
โอ้ยนี่พี่น้องต้องให้มันนะครับ
แดงจึ่งครึ่ง
แดงจึงครึ่งหนังเทิงก็ต้องเหลือง
แม่น
เฮาจังตัดไปขายสิบ่ตัดปาล์มดิบนะครับไป
บ่บ่ปาล์มดิบมันน้ำหนักก็บ่มี
นะก็บ่มีเพิ่นก็ติเพิ่นก็ว่า
เพิ่นก็ตีเพิ่นก็ว่าให้
<laughs> ตัดคุณภาพเทื่อเดียวโลดมันบ่เอื้อย
เทิง แม่นพู้นเท่านั้นก็แดงจึ่งครึ่งอยู่ฟัง
วันที่สิบห้า สิบหกนี่ก็ได้เงินอีกหลายเติบที่นี่ครับ
แม่น เพราะว่าเพิ่นซื้อสามมื้อสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดครึ่งวัน
โอ้สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดครึ่งวัน
เพิ่น อ่าต้นนี่พุ่นแดงจึ่งครึ่งอยู่เทิงพุ่น
โอ้ยพี่น้องพูดพูด
เนี่ยสุกเต็มที่นี่ปาล์มสุกเต็มที่
โอ้สุกแล้วนะครับแดงจึงครึ่งเลยนะ
แม่น
เรื่อยเราก็สิได้ตัดไป
ซ้ำนี่ล่ะ
ตัดไปขายบรรยากาศดีแห้งพี่น้อง อยู่กับทงไฮ่ทงนา
แม่นบ่มีสารพิษบ่มีควันหยังล่ะหลาย
บ่มีสารพิษ ครับบ่ เนาะบ่คือไปเฮ็ดงานเนาะ
แม่น อยู่เฮ็ดงานหยังตื่นขึ้นมาก็ยืนท่าซื้อกับข้าว
<laughs>
เป็นลูกน้องเพิ่น
แม่นอยู่ครับเฮ็ดงาน
ลุกสวยก็บ่ได้เฮ็ดงานต้องเป็นลูกน้องเพิ่นต้อง
เฮ็ดงานเบิดมื้อ
ไปบ่ไปก็บ่ได้เฮ็ดมื้อเท่าค่ำ
เมื่อยแม่นบ่ครับ
เมื่อยเฮ็ดงานเป็นลูกน้องเขานั่นเมื่อย
โอ้สิโตนน้ำลูกน้ำหลานผู้เพิ่นพากันไปเฮ็ดเนาะครับเนาะ
อืม แม่น
มาเฮ็ดนำแนวนี่นำพ่อนำแม่ยังว่าสิได้เงิน
พู้น
ทองมากมาย ห้ามคักอีหลีเอ้ย
พู้นพี่น้องเอ้ยปาล์มสุกเป็นแดงๆอยู่
เป็นแดงๆอยู่เนาะครับเนาะ
อืม
เราก็ได้เบิ่งสวนสวนปาล์มเพิ่นอย่างจูใจแล้วเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรี ก็สิได้จบคลิปไว้แต่เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะขอบคุณความหูได้หลายครับเอื้อยที่เพิ่นได้ให้ความรู้เฮา นะครับมื้อหน้าบ่าวศักดิ์ศรีสิมาขอความรู้อีกเด้อเอื้อยเด้อ
จ้า
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับ
<laughs>